ออมเล็ต run
ไม่ไหว
<laughs> ไม่ run ออมเล็ตบอกไม่ run นะครับ
ไม่หวาน
เนี่ยปูขึ้นมาจากเรือเนี่ยเขาก็มาขายเลยนะครับนี่ โลหนึ่งสองร้อยก็มี
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับออมเล็ตนะครับอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนนี้
ที่อำ
อยู่ที่ชะอำนะไปเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าออมเล็ตเฮ้ยออมเล็ตถืออะไรอยู่เนี่ยครับ
ซอส
ซอสเหรออันนี้เขาเรียกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดนะแปลว่าต้องมีอาหารทะเลเราไปดูดิเราอยู่ที่สะพานปูชักนะครับให้ออมเล็ตพาเดินเที่ยวนะว่าเขามีอะไรขายบ้างนะครับ ไปออมเล็ตนำไปเลย
นี่อาหารทะเลเยอะมากเลยนะคะไม่แพงด้วย
ที่นี่อาหารทะเลเยอะเหรอไม่แพงด้วยเหรอจริงหรือเปล่าไปดูกันดีกว่า ออมเล็ตนี่เตรียมน้ำจิ้มมาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
คะ
ตรงนั้นน้ำเด็ดเห็นปลาปากเหลืองด้วย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันสะพานอะไรเนี่ย
เห็นปลาปาก
อันนี้ก็คือสะพานเหล็กปูชักนะครับที่เขาจะสามารถพับขึ้นพับลงได้เวลาเวลามีเรือประมงมาจากในทะเลนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นทะเลนะ นี่ อะไรคะ
เห็นปลาอะไรเนี่ยมันกำลังเนี่ย
อ๋อเรียกว่าปลาเข็มพวกนี้ปลาเข็มเนี่ยปลาเข็มเนี่ย
มันกำลัง
โอ้อันนี้ก็คือบริเวณน้ำที่เข้าไปใน แผ่นดินนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทะเลเนี่ยนี่เรา ออมเล็ตดูดิโอ้โหทะเลสุดลูกหูลูกตาเลยนะ โอ้สวยมากเลย ออมเล็ตออมเล็ตก็ต้องรอรถไปก่อนรอรถไปก่อนเดี๋ยวออมเล็ตจะข้ามสะพานปูชักแล้วนะครับ นี่โอ้โหบรรยากาศแบบวันนี้ไม่ค่อยร้อนมากนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวรอรถไปก่อนนะ อ่าไปค่อยๆเดินนะ เอาแล้ว ค่อยๆเดินนะสะพานนี้มันอาจจะตกลงไปได้นะถ้าเราประมาทนะครับ
ลูกอมมีคนเล่นไอติมด้วย
เฮ้ยมีท็อฟฟี่ด้วย <laughs> ไป โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแม่แม่อูมาหาแม่อูเรียกแล้วปะ ออมเล็ต run <laughs> ไม่ run ออมเล็ตบอกไม่ run นะครับ
ไม่หวาน
เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเขามีอะไรขายบ้างนะนี่ฝั่งนี้เขาจะขายของพวกอาหารทะเล มากมายนะครับโดยเฉพาะปูสดๆเลยนะที่นี่ถูกมากนะถ้าเราไปกินร้านอาหารทะเลในกรุงเทพนะครับโลละเก้าร้อยโลละพันเลยนะที่นี่โลละสี่ห้าร้อยก็ได้ตัวบึ้มๆเลยนะครับ ดูดิมีซากปูตายด้วยเห็นไหมเนี่ย
หาเลยเห็นหอยสีม่วง
แล้วก็มีปลาเข็มตัวใหญ่มากเลย
พ่อเห็นไหมอะหอยสีม่วง
อ๋อมีหอยด้วยปะเราไปดีกว่าปะมันเป็นเปลือกหอยเชลล์นะครับไปตามออมเล็ตไป นี่เขาก็จะขายอาหารทะเลสดๆเลยนะ นี่ นี่ดูปูดิเต็มเลย นี่ครับมีทั้งของแห้งแล้วก็ของสดนะ มีหอยนางรมสดๆด้วยดูดิ โอ้โหนี่เรามาซื้อที่นี่เขาก็จะปรุงให้เลยนะครับ นี่มีหลากหลายมากเลยเดี๋ยวเราไปดูดงปูกันดีกว่าเนี่ยปูขึ้นมาจากเรือเนี่ยเขาก็มาขายเลยนะครับนี่ โลหนึ่งสองร้อยก็มีสามร้อยก็มีห้าร้อยก็มีหกร้อยก็มีนะนี่ นี่แม่ค้าขายเองนะได้ยังได้แล้วนะครับอ่าได้แล้วนะแม่แม่อุแม่อุสั่งปูแล้วพ่อเอ็มสั่งปูมาให้สองโลเดี๋ยวเราไปดูปูกันนะ อ้าวน้องเชเบตแม่อุสวัสดีครับ อ๋อนี่ไงปูของเราไปเอากุ้งก่อนไป นี่เมื่อกี้เราได้ปูมาแล้วครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นกุ้งกับหอยที่เราสั่งไว้นะ พอดีของทะเลเพียบเลยนี่ครับ ครับสั่งไว้แล้วครับ หอยแมงภู่กับกุ้งโลนึงครับนี่ ครับผมใช่ครับโอนเงินแล้วนะครับ ค้าแม่ค้าเขาก็เป็นชาวประมงมาขายเองเลยนะ
ไปทะเลกัน
เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินริมทะเลชิวๆดีกว่าเนาะ ไปน้องเชเบตไป
ม่วง
แล้วก็เอาอาหารทะเลที่ซื้อมานะครับขึ้นไปบนรถแล้วแล้วก็เด็กๆนะครับเท้าเปื้อนนะก็เลยต้องนั่งหลังรถกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ทะเลนะเด็กๆบ๊ายบายปิดก่อนปิดก่อนระวังนะ เจอกันที่ทะเลครับ
อยากขี่ม้า ใช่หนูอยากขี่ม้า
เด็กๆพร้อมจะลงรถหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราลงไป หาทำเลนั่งเหมาะๆกันนะครับ
ค่ะ